สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ ยังไงผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพจชื่อเพจอีซูซุบางบอนนะครับที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปชมรถรุ่นยอดฮิตนะครับที่ลูกค้าตอนนี้ทำการสั่งจองมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าลูกค้า walk in เข้ามาที่ดูที่โชว์รูมนะครับ สำหรับรุ่นที่ผมจะแนะนำก็คือรุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้สีขาวราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันจากค่าย S Sporty ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ พร้อมด้วยเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับแล้วก็เป็น จอพร้อมกล้องถอยหลัง ทุกอย่างนี้ติดตั้งเพิ่มเติมทั้งหมดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจหรือมองหารุ่นนี้อยู่ก็สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางต่างๆผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook หรือ ไลน์ เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปรับชมนะครับเมื่อรถทำการตกแต่งเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวยังไงรับรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมและนี่คือลูกค้าของผมนะครับพี่แสงกับพี่โบนะครับที่มาทำการออกรถวันนี้เดี๋ยวผมขอสอบถามความรู้สึกหน่อยนะครับว่าเมื่อเห็นรถแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับวันนี้ก็ เห็นรถแล้วแบบถูกใจมากเลยครับ สวยมากเลย ก็คือ คุยกับเซลแมนว่าอยากได้นู่นได้นี่นั่น ก็คือเซลล์จัดให้หมดเลยครับ ก็คือบริการดีมากครับ ก็อยากฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจในรถ อีซูซุไม่ว่าจะรุ่นไหนครับ ที่อีซูซุเอกชัย บางบอนนะครับเนาะก็คือสามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับ โดยเฉพาะเซลแมนนะครับ บริการดีมากเลยครับครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปรับชมกันนะครับว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลยครับ คันนี้นะครับคือ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับเกียร์ออโต้ ทำการตกแต่งนะครับ เดี๋ยวรับรับชมกันเลยด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับเป็นเคปล่า สองชิ้นเลยนะครับ ส่วนของตัว U ตรงนี้เป็นสีดำตัดสีแดง สเกิร์ตหน้านะครับชุดเต็มจากค่าย S Sporty ล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดเป็นใบพัดสีแดง น็อตล้อดุมล้อคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีแดงทั้งชุด ยางนะครับ Hero อาร์ หนึ่ง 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 นะครับ สเปค สองห้าห้า ห้าสิบ ขอบสิบแปด ทั้งสี่ล้อนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ทำการโหลดนะครับ ก็จะประมาณนี้ เน้นใช้งานนะครับผมหน้าหลังจะเท่ากันเลย ชุดสเกิร์ตนะครับค่ายสปอร์ตี้ ยาวถึงด้านท้าย ครอบกระจกมองข้างเป็นเคปล่าเสาประตูเช่นกันนะครับ สปอยเลอร์ด้านบนนะครับเป็นสีดำนี่นะครับ ด้านท้ายก็เป็นไฟธรรมดานะครับในเกรด S สเกิร์ตด้านหลังค่ายสปอร์ตี้นะครับอันนี้ลูกค้าติดตั้งกล้องถอยหลังเพิ่มเติมมาภายนอกก็เป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้ไม่ได้ทำการโหลดก็รถก็จะดูสูงๆนิดนึง เน้นใช้งานนะครับ ลูกค้ากลัวใช้งานลำบากก็แนะนำไม่ต้องโหลดเลยครับ ภายนอกก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะครับ สำหรับภายในนะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด เอส เกียร์ออโต้ แผงประตูเช่นเดิมนะครับเป็นสีดำทั้งชุดเลย ปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นี่นะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นผ้านะครับแต่ตอนนี้ลูกค้าติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมเป็นสีดำเดินตะเข็บสีแดง นี่นะครับเบาะหนังครับ เป็นสีดำเดินตะเข็บสีแดงทั้งทั้งหมดเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบธรรมดา พร้อมมาตรวัดนะครับ ติดตั้งล็อกเทคมาให้นะครับ นี่เปิดฝาโปรงหน้า เปิดฝาถังน้ำมัน กุญแจนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้ นี่ลูกค้าทำการติดตั้ง กุญแจรีโมทเพิ่มเติมมา เดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับเมื่อสตาร์ทแล้ว หน้าจอจะขึ้นแบบนี้ บอกตำแหน่งเกียร์นะครับ นี่นะครับติดตั้งจอ Android เพิ่มเติมมานะครับ ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับผม พร้อมกล้องถอยหลัง นี่ครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คอนโซลคนนั่งนะครับ ระบบแอร์ เกียร์อัตโนมัตินะครับเดินหน้าหกสปีด พร้อมเกียร์ถอยหลัง สามารถเล่นเกียร์ได้นะครับ นี่นะครับเมื่อเปิดประตูก็จะมีไฟขอทางขึ้นมา ด้านหลังนะครับ นี่ครับติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้ทั้งคันนะครับสำหรับลูกค้าทางช่องทาง YouTube ของเรา หรือเพจ Facebook อีซูซุบางบอนนะครับ ลูกค้าลูก ลูกค้าออนไลน์นะครับ จองจริงนะครับอันนี้ดาวห้าแสนบาท ได้รับรถจริงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับต้องการสเปคแบบไหนแต่งแบบไหนเพิ่มเติมอุปกรณ์อะไรนะครับ สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมจะทำการคำนวณให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตามงบของลูกค้าเลยนะครับว่าต้องการสเปคแบบไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมด้วยนะครับเพจ Facebook ชื่อเพจ อีซูซุบางบอนนะครับ YouTube ช่องนี้ก็ อีซูซุบางบอนเซลแมน นะครับยินดีให้คำปรึกษาก่อนจะออกรถใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ